วันนี้เราจะมาล่องแพที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่เขื่อนศรีนครินทร์ ในจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เรามาถึงก็เป็นเวลาเที่ยงกว่าๆนะครับ พอมาถึงแพก็เจ้าของแพก็เอาสะพานมาวางให้เราเดินขึ้นแพได้อย่างสะดวก นะครับ ห้องครัวสะอาดสะอ้าน ไว้สำหรับให้เราทำอาหารรับทานทั้งเช้าและเย็นจะกลางคืนด้วยก็ได้ครับ ขอเดินชมด้านบนหน่อยนะครับ ด้านบนก็มีห้องโถงกว้าง สามารถนอนได้หลายคน นะครับ นอกยกเว้นจากห้องต่างๆแล้วนะครับ ที่หน้าต่างก็สามารถมองวิวทิวทัศน์ด้านนอกได้อีกด้วย มีความสวยงามเป็นอย่างมาก ที่นอนก็เป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงามดี เราจอดรถไว้อยู่ที่ริมขอบเขื่อนขอบน้ำนะครับ แล้วเราก็ลงแพโดยจะมีเจ้าของแพเฝ้ารถให้เรานะครับ ส่วนอาหารเราต้องเตรียมไปเอง เราเตรียมทั้งกุ้งปลาหมึก หอย นะครับ แล้วก็เนื้อหมูเอาไปย่างกันในแพนะครับ อุปกรณ์การย่างนะครับ แพเขาจัดการให้เสร็จเรียบร้อย ตอนนี้พวกเราก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับเดินทางกลับไป ที่ลงแพ ในตอนแรกเพื่อไปที่รถนะครับ แล้วเราก็จะกลับบ้าน กันนะครับเดี๋ยวดูบรรยากาศตอนที่ ลากเรือเรือลาก แพที่เป็นแพบ้านของเรากลับบ้านนะครับกลับไปที่จุดที่เราเริ่มต้นมานะครับบรรยากาศ ยามเช้าประมาณสามโมงเช้านะครับก็ มีแพ บ้านนะครับแพบ้านพัก ที่จอดอยู่ริม เขื่อนนะครับริมเขื่อนพักให้ค้างคืนกันนะครับ ทุกๆแพก็กำลัง จะเริ่มใช้เรือลาก จูงกลับไปที่เดิมที่สถานที่ลงแพกันนะครับ นะกำลังลากกันไปนะครับของของเราก็กำลัง ต่อเพราะมันมีสองแพบ้านนะครับก็จะผูกลากไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แพ ลำนั้นแพบ้านลำนั้นนะครับที่จอดอยู่ น่าจะหลายสตังค์นะครับเพราะว่า น่าจะบรรทุกคนได้ประมาณ สี่สิบห้าสิบ คนเลยนะครับ มีห้องหลายห้องนะครับที่อยู่ด้านนั้นนะครับก็ยังไม่กลับเหมือนกันกำลังจะเตรียมตัวกลับไปที่เดิมนะครับ เรือแพ เรือลากแพทุกลำก็กำลัง จะลากกลับไปที่เดิมไปสู่ที่เรามากันนะครับนี่เรือของเรานะครับเรือที่ลากแพของเรา พ่วงต่อกันนะครับแพ แรก นะครับของเราเป็นแพที่สองนะครับ ที่เป็นแพอยู่ข้างหลังนะครับ เรือทุกลำกำลังลากแพ นะครับกำลังลากแพกันทุกลำเลยลากกลับไป ที่จุดที่เรามาถึงแรกๆนะครับ ดูความ ทิวทัศน์ก็ดูสวยงามนะครับ สวยงามมากเลย สังเกตที่พักบนเรือนแพ ของแต่ละทีมงานนะครับก็มีรูปทรงแตกต่างกันนะครับมีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแพนะครับ ถ้าเราจะ มานอนค้างคืนที่เขื่อนแห่งนี้นะครับก็ต้องโทรมาจองล่วงหน้าก่อนนะครับถ้ามาถึงเลยนี่น่าจะไม่มีนะครับนี่เป็นวัน เออแต่วันนี้ก็คือวันหยุดนะครับก็ แต่เราโทรจองมาก่อนเราก็ได้แพลำนี้นะครับ ลำที่เรากำลังมานะครับ ดูแต่ละแพนะครับละแพเรือนแพนะครับ เป็นสไตล์ของแต่ละผู้ให้บริการนะครับ ก่อนสัมภาษณ์หน่อยนะครับขอทราบความรู้สึกด้วยครับว่าเมื่อคืนที่ได้มาพักที่นี่มีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ และบรรยาบรรยากาศด้วยนะครับ
มาพักที่อันนี้เรามานอนที่แพ จันทร์รังสี ก็สนุกดี ลมเย็นดีตอนกลางคืนหนาวหน่อยๆแล้วก็เช้าเรือจะโคลงเคลงหน่อยๆเพราะว่าน้ำมันขึ้นคลื่นขึ้นคลื่น แต่ก็สนุกดี แมงอะไรก็ไม่รู้คล้ายๆยุงตัวใหญ่
เมื่อวานนี้ได้มาล่องแพอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์และก็ได้พักอยู่หนึ่งคืน ได้ได้ออกไปเที่ยวตรงไหนบ้าง และก็มีความประทับใจอะไรบ้าง ขอเชิญครับ
ครับก็มีความประทับใจที่ได้มาพร้อมกับครอบครัว แล้วก็พร้อมหน้าพร้อมตากัน เพราะไม่ค่อยมีโอกาสนี้เนาะเพราะต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงาน ก็ได้มาพาลูกพาพ่อพาแม่พาพี่พาหลานพาน้าพาอาได้มาเที่ยวกันในวันนี้ก็มีความประทับใจ ครับ แล้วก็เมื่อวานได้เล่นได้ล่องแพแพเปียก เนาะไปพร้อมเด็กๆมีความได้เล่นน้ำ อย่างสนุกสนานชุ่มฉ่ำเลยครับ วินอ่ะ
เราก็ใกล้จะถึงที่เราจอดรถไว้ริมเขื่อนแล้วนะครับ เดี๋ยว เขาก็จะลากแพไปจอดใกล้ๆกับรถของเราเพื่อให้เราได้ขนสัมภาระ ไปขึ้นรถ เพื่อกลับบ้านกันนะครับ รถของเราจอดอยู่ ตรงนี้นะครับ แพลำนี้บริการเราดีอย่างมากเลยนะครับ ขอชื่นชมครับ